ไัเมื่อยเมือยลางถวยคอยอยู่นวนลางถยลางวเอยู่บ่อดูบ่อยาเลยยาเลย้าบ่เอาเอาบึงเลยเอาแล้วมันลำบากไม่มีเงินใช้ลบามีเงินใช้เอาจนตแล้วยบ่ตตยแลดคอยแงสีตายเป็นยังอยู่พายบ่อกินน้ำก็บ่อใตายแล้ว กินเป็นยังแจางกินหมดล้วมันชีหกักมันเน่นบ่มันเน่นยี่ทองอ๋อมันชีหกัหกเจ้าอิม่มัจักมันบ่อิม่มนะกินน้ำร้อนคอย <c oughs> มันได้กินน้ำอุน่นกินนำ้ำ สบายดีสบายดีพอเป็นพี่น้องเอฟซีเนาะวันนี้ก็อยู่ที่บ้านน้องลอยอีกเลพี่น้องเนาะหลังจากเขามาแต่ใส่บาตรทำบุญพี่น้องเนาะก็เลยขี่รถมาหาทางน้องลอยพี่น้องเนาะเมื่อก่อนเขาไปเข้ามาพี่น้องเนาะืันนี้มีโอกาสก็เลยเข้ามาหาทางน้องเพิ่นพี่น้องบอกว่าเพิ่นอยู่เพื่อนหรือบ่อหรือว่ายังใดพี่น้องเลยทางบ๊จอยก็ได้นน่นใดความคืบหน้าวางแผนว่าสิปุ๊กเมื่อใดเพื่อนชานวันแป้นของน้องลอยนี่แหละพี่น้องเนาะ กาชิไปสอบถามไปโอลมน้ากันเลยพี่น้องเนะาะจะไหนก็าพาพี่น้องก็ไลกก่ก็แซ่ก็ติดตามให้กาลังใจหน่อยเด้อพอแม่พี่น้องเนาะมาหาน้องลอยคือเก้านั่นแหละไปะพี่น้องบอกว่าหลายใจห่างว่าน้องเพิ่อยู่บบหรือว่ายอย่างไรพี่น้องเอ,อ้อโทเอาอยู่อยู่พี่น้องเอ้ยอยู่อยู่เอาคือบบมีคนพี่น้องทางน้องลอยอินเด้อนี่ แก่งเห็ดเพาะบอนเลยนะนี่นหมีคน่าเืนไง้อเดมากกป้องาเถอะี่น้องเอนาะบมีาเถอสบายดีน้องรอยสบายดีาคือเห็นไก่ชองเตไก่ไปใช้เลยนี่ ใกลหันไปกินไปเลาะไปกินแล้วเจ้าเอาไปกินบ่ขอไปกินไปใช่จ้ะสบายดีเลยสบายดีวะพี่อ่ะดยังจื้อกันอยู่เนาะจื้อกันเลยฮึฮึฮึฮบุญมีเนาะแล้วหรอวะบุญมีเอื้วไปใช่ล่ะมุนเพ่งไปใช่ล่ะไปหาเฮ็ดไปหาเฮ็ดเฮ็ดยังบ้านนี่เฮ็ดเพาะเฮ็ดเพาะ เอาเห็ดพอก็มีงามนี่บ่มีอ่น้เาอยนบ้อบังอ่อนอยู่บอเห็ดพาะยังอ่ะนะเบิ่งซะเออบ่ได้สิไปเบิ่งเห็ดเพาะพายเออเดพายไอ้น่องเลยม่ยังอันนีัวเนี้ยัวไปใช้ได้ผัวนะผัวไปบ่งมอใส่มอเตเหึงไปใส่มอง ไปบึงมอปปานบ่ไปบึงมอไปกัน้อเพีงบ่ไปเดียวกอยวมาไวๆเด้อไปชหมามาว่ากับพัวนะยแช่หมาบ้าแช่หม้าหน่ัมาไว้ทํมาบไวได้ใช่เอาลูอ๋อูกไว้อูบัมีอูบ่เม็ดอูบ่ พาไปนอนอู่ดูและยันมันตกเมื่อไรสิยยาเฮือนนี่น้องเลยมาจยากแล้วยังมาจจกบ่ขอดูพูน้ำไล่เท่านันเป็นในนนเจ้าคือบะฮู้เอามืออื่นว่าจ้ะว่าใจเลยจักแล็บคอยบะฮู้คอยถามเจ้าจะมาถามคอยมาวมาวันนี้คือว่าไม่มีกบเบอร์แล้วเป็นเดือนแต่ไม่เป็นนี่บอเปิดน้อยขอไปกบอยู่กลางเงือนเป็นพุ่นติ oh, nàng lại bù lê mong bù lê mọi mày tham anh... cháu mà. ở mọc này mọc. Mọc mày tham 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 phong. mày Right. chị thong mà kín nạ móc Kín này đi tân Gia tan xưa sưu hãn yatan sưu đây móc dập cho móc nắng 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 một lần nắng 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 vô Đồ. มงมันมาคือไายแท่นนกโดยมาจนมันมีผัวเราล้วบอคือว่ามาในน้อยหนึ่งมาแล้วน้อย,เอ,ยเออมาบ่พอไอ้บุญเกิงมีแต่นางโดยผู้เดียวอยู่เพื่อนมนือนี้พี่น้องเลยเนาะมันมาแล้วไผมาน่ะมันนะ่ะผัวเขเจ้าตีาาคือว่ามันเหรอมันไปบ่งมองนี่ อยู่พายนี่ไปหายังไงได้มือนี่งไปหายังไงได้มือนี่มือนี่เฮ็ดยังมือนี่มือนี่เฮ็ดอันนี้และก็ไม่ชอยเพนี้ดอกโอ้พนี่แล้วงานแล้วบันแล้วงานแล้วอ่าน้อ่านตึกอ่านน้ำมือนี่บ่ได้บ่อ่านน้ำก๊อกบ่ได้บ่ได้คือกันนั่นี่ยเออไปคือกันเนาะ Chị và năm cặp bội đây, mình. Mình đây, ai. Ni mình vào đây chẳng đây, Ni ai. Ni ai. Ni mình Ni ai. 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 Tại sao Ni ai. Ni ai. Ni ai. kinh hết Ni ai. Ni ai. Ni ai. มาดำไปหามาลูกเมียนดนี่ก็ลูกคอยไปหามาดำไปหาวันเพิงใช่ป่ะมาดำไปหาโอ้มาดำโอ้ว่ามาดำว่ะคอยพังมาคลักเนาะคือว่ามาดำไปหาว่ะเนาะคอยกับพังคอยใจพิษแจคอยจิ้งยอคือมาดำไปว่าขโมายไก่เนาะ ใกล้บ่มาทำอะไรเราคือบริมาตอนนี้เราบริมาเหมือนมาจอยให้คอยมาเป็นมูเราจะสามาทายตอนมืดหรอตอนทิมเจ้านอนดูว่าน้องไรสีนอนแนวใดตีอ่าอูู้ตอนนั้นตอนคนปกมันจะมือหันอู้สะหมดเลยเมียงสะเบียกหมดโอ้หมาเนี่ยเช็ดโอ้หู้จะได้กินเนาะ ไม่ยังอะนะมาเนี่ยจะมาเฮ็ดป่าจะไปกินได้น้องโอยก็ช่างเป็นเนี่นึกคนใช่ไหมนะมาจอยคือประโยชน์แท้หมามาเนี่ยจะ่มองแกงเห็ดหวาโหแท้บ่กน้องโดยเฮ็ดได้น่าไหวอะโหแท้หมาเดี๋ยวนี่สิกินว่าไม่มาขอเล้วอ้าวบุญมีเอี่ตัดไปไกลไม่ยังบุญมีนี่ยูปยู่ซื่อๆนี่เนาะ ทอมบโจยทอมบโจยโบเห็นหนกินอันเห็ดแกงเงี้ยวมาสิกินว่นอะไรบ่อเลี้ยวแหว่ปัญหาเป็นเก่งกินบ่อโดยโอ้โอ้ความน่ะล่มนะมันตั้งยังโมมันมันยังโมแข็งยังโมมันน้องเลยมันยังโมมันน้อยอยู่มาก็อันนั้นหน่อยดิเนาะ หมอตั้งอยู่หันได้เงียบใช่โดนเนาะเงียบจะขี้ตาพายเงียบแลวังเหมหมดรอช่งไปวงนู้ดยังไม่ะหมดหมดเบิ่งเห็บเชิงหมดแหละบ่อจะอยากเบิ่งหมอหมอหคือยอดไปอยากเบิ่งยังไงฮะมันเป็นในไี้มันคืออยู่ไม่ไม่จักเลยบ่มันมีให้ยังให้กันเบิ่งหมดป่านนี่นำหน่อยยังให้เบิ่งหมดบ่งแมงไปแล้วบ้าน หมื่อ้วพ่อข้าวต้มนะเมื่อไรคือกินเก่งแท้กินแล้วมันหยากข้าต้มมาแต่ใช่เห็ดเองโอ้เห็ดข้าต้มบ่เจ้ากันลงวัดบ่ไปลงอยู่แสวัดนะอยู่วัดธรรมพันธ์เลยอ๋อมีเพื่อนไปลงอยู่คู่เมื่อตะวันอื่นบ่ตะวันกลางคี่วันกะลางแต่ครูบวันกลางวันนี้บ่ได้ไปเอาบ่วันนี้น่ะบ่แลี้ยเร็วบุญ แล้วในนี้บ้านกะลัางเขาเห็ดมือนิว่อยากกินเลี้ยงหัวหินหินอะไยเนาะทางไหนมึงกิงมือน้บ่ได้เนดรวาเผิ่เดิกงานเปิ่มาได้มอไปจอดเกลืคอยอยาวันกลางจอดอยากไปชาวไร่หันมอเห็นบาคนบ่มีคน ผมกอยู่งราไปชื่อยาลังหัวอยู่ห้านข้าผมมันคำนะอได้มาด้มาลท้ายแล้บทายนี่ชื่อยาลังหัวเอออยากไปชื่อยาลังหัววะแต่อยู่บ้านแล้วเนี่ยเข้าไปเพือนเน่ยมันบุพอเนาะเข้าไปเพื่อนน่ยบ่เห็นคนก็ลด้่ได้ท้ายบ่มาจอยไปตอนนันก็บาลา้วเห็นบ่เคยไปไปตอนไหนบลาอาเอเอาคือขุ่นักแล้วบาลา้า บัวจักแล้วบัวได้ไปเมื่อนั้นขับไปมาแล้วเอาคู่จะไปลดูชีรางรถแล้ไปร่างรถยวนหน้าห้องขับมาแจ๊ะห้องพายขับมาแจ๊กเนาะอชีพายหันจบไปมามาช่วยมาได้มาจะถามมาช่อยแล้วถามกับเราคิดว่าคอยไปกับเราตีคอยไปคอยก็ได้ถ่ายแจ้าแล้วเมื่อวานนี่นะบัวชีเป็นยังเจ้ะบัวไปมีวิจักบอเออเมื่อวานเขาไมีวิจักห่อย หลายเวียกนี่เดียวลองหดอยแพหอนพืชแพ้เป็นคนหอนพื้นั่นหอนพืชแพ้เป็นคนหอนหอยเล็กจ้าบอกผัวเลยผัววัยตัดผัววัยตัดเอาลูกผัวเอาลูกโดยอ๋อคือบัวให้ผัวเฮ็ดตัดเองน้าแต่นั้นพืชให้ตัดเองแพ้แต่ขึ้นหันผัวคอยผัวเจ้านอนก่งแห้ผัวเจ้าแม่นบ่ คือว่าเพิ่นจ้างคนโมเมนต์บอกจ้างคนเออพ่อไปเลยยัง่เห็นว่าข่อยบอมากับข่อยเบิ้งคลิปอยู่เยอะหนาข่อยอยากถามเยอะข่อยอยากถามหยอกเจ้าชื่อพออไปได้เลยคือเจ้าบะได้ไหบอมากับข่อยเห็นอยู่เนาะเจ้าเห็นแม่ยขอมานำมาจอยเล้ช่องมาจอยนะมาคือเจ้าบอมา่าใช่ยังเจ้าบอมาเล็วบอมากับบอม่าเราอยากให้มาบอกบอกมาแล้วเหรอแล้ววัน หันหอนไปได็กะไปบราจอยบราเมลบ้มี้พงไปบรมาแล้วมันมีวิญญาณบุญมันมีวญญบ้ากอบรเมบราพะพึ่งวิญญาณบุญบุญยูวันเไปบระเฮตบุญบ่เฮตน่ะเล็วๆนี่แล้วๆแล้วเช่านี่ ยังมด้ล้วเเด็กเออันตลกยังมอนเดบ่จอยดอก็ไม่แล้วบอกมาแล้วเดี๋ยวกับคำสองคำนี่แล้วย่างใช้ได้ยังอีกจะคำอะไรมในหิวจักรเครือนมืออื่นพน่มคำหนึ่งเออคำสองคำนี่แหละประมาณนี่แหละอาการดีขึ้นนะบออาการยังอยู่บอ เดี๋ยว่าเป็นบันชินบัญยังน่ิไปเห็ดในบัวโจยเบิ <Y> so, ึง <c> อ <oughs> ีกมืออื่นนะมือประมาณช่องคำนะเจะเสียในบัวได้ยาเลยได้ยาเลยโบเออเพิ่นได้ยามาโบจะยาลังับยาลังับมันบ่มือมันกินยาแล้วมันบมือเลยอ่ากินยาอะไรบ่มือต้องม้าอยู่สบายบ่มบ่มนี่บ้านในเมืองชนนี่นะบ่มเขาบอกบ่อืมกินคอมเมอร์จะบ่ยานะ เดี by, ๋ยวว่าว like uh? yeah. okay. yeah. uh, hmm, ่าอะไรกินกเคื่อกินวันถิ่นพายโคกินมากินกับมื้อแล้วถ้ากินแต่วันถิ่นบอกบอกเลยวันยังก็กินแน่นอนอืมวันยังก็กินแล้วปวดวะยักินแล้วให้มันนอนกินแล้วให้มันนอนอยู่อยูผู้เดียวแบบนี้เจ้าไปกินน่ะเจ้าน่อยนอนรับป้าลูกแล้วลูกกิ่งตกเตียงน่ะเพอาะงี้เจ้ามาตกอยู่หื่นกันฮะอยู่หื่นโตมบ่ตกบอก กินแล้วมันจะได้นอนเนาะให้มันนอนเลยงับกินได้รองมึงได้ไข่ไข่เหบอเขาไม่ได้กินไข่โอ้ยเด็กที่แบบกินไข่ผัวกินไข่ผัวกินเป็นมีกินบมเป็นเป็นยังจะบมเป็นทับใช่ปากกันชื่อยัมันผิดกลางเจ้ากรบโบใช้น้ำมันจะต้มเอาเนาะใส่จีใบทอดใช้น้ำมันต้มหรือว่าขวบมันไม่ไม่ อย่ามันยันพิษยังได้ย้าน้องหลอยนะพิษยังได้บัวหัวยังไครบักินได้โอ้ได้ตัวนั้นตัวนั้นมันได้พิษได้มันเป็นยาบ่ตัวนั้นเป็นยาเออบัวหัวยังไครบัวกินได้น้องหลอยบได้กินนึกาบัวหัวยังไครนะมีมังเจ้ามีแล้วมาให้คอยด้วยมูนีแล้ว มันเอามาก็บจ้สิไปปลูกที่แล้วยังมีหัวติบปลูกยังทำได้น้าเยอะเยอะห่วยปลูกไปชั้งผูกปลูกอยู่เดินตัวเองนี่แล้วเดินกุ้งขวางนั่งมาโจทย์ถ้าไปได้จีโจดอันนั้นนะให้มันละไงก่อนมันแดดละจูเริ่มมันแดดละก่อนจีจอันนี้ยังอ่ได้เด็ดยจะทำเลยเลยจะมาอ่ได้เด็ดไปโจดย์เลยจ้ Tạo lấy để một cho thích tuya mong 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 vô mong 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 được nam mong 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 phân แหงหบ่อวันจ๋อแหงบ่อบ่ธรรมดามนตกเหาออกมาวินเนาะอืมเอ็ดวันชินนี่หรอวะมันตกเอวันชินนี่อย่ามันมาตกก็ว่าโมจักแล้วไปชิจักไป <laughs> ชิทมเจ้าเ,น,เ <laughs> นี่ยแหละเจ้าหูตกร้ายบนมีกำลังอยากไปเป็น กำลังคาดตาพี่น้องเไยมามืาอนี้กางยังคือเก่าตอนในโอพี่น้องเไยมาบรรณา,าพันได้จังเห็นเรือนพันโอเนาะแต่ว่าพันกบไม่กบยังขยอยกบไม่ไปนําแล้วพี่น้องกบมา,า,บาเด้ยังบมาเร็วนะอ,อ,นอันนี้นะ,นะคอยกอบไปเรื่อยไม่เป็นเหมืนบกบไะยาะงามไปยาเก็ดโลด โอ้ยวใจห้อนนะน้องดอยจังหน่อยเชียนปลาก้นเห็ดอะไรนอนจิ้งใบจิ้งมาจะเห็นบ่เตียงนี่นี่เป็นเห็ดนี่มันก็งามนี่เป็นกบขอนเชียงบาดเห็ดแล้วบาดเห็ดแล้วมันมีเฮือนเนาะเอาเข่าไปไหวห่มเลยไหวแบบนี้ดอกมั้งดอมันดอกแล้วมันผุไว้ได้ก็เออมีเฮือนเดียวเสียบันจะอยากได้งามบ่คืออยากได้ขี้ได้เฮือน อยากได้งามกับใจเย็นเนาะอือยอยากได้ก<แ>็ได้น่อยเพิ่นเห็ดไหนขึ้นเก่าเลยเห็ดไหนก็ได้คือเก่าได้ขอขดเนึ่งข่าวเลยเตี้ยวไปเตี้ยวมาเพื่อนหนึ่งข่าวอยู่ใช่เนาะพ่นงานไปอ้าแล้วว่ามาหนึ่งอยู่พี่บ่ยังเมื่อนะเห็ดกินเห็ดห,หนึ่งอยู่พุ่นอยู่เดียนน๋ยว <ละ S 2> น,นี่นะเรามืาหนึ่งข่าวอยู่พุ่นคอคนมือแล้วก็แว่าแบบว่าัาาวงก็เหมือนอย่างที่บ่เป็นบ่ตถทิศนะวัตถทิศเนี่ยม<ท>ัน<ท>บ่เป็นคอยขี่ เนาะเดี๋ยวว่าขี่อันรถตีดมันยังเป็นเลยเป็นเป็นแม่แนมเลยเป็นอันเพิ่มอันเพิ่มเนาะเนาะบันขีกไปเดี๋ยวว่ามาหนึ่งอยู่พี่มาหนึ่งนั่นโมมีบ่งดังพื้นหดังใครดีมาแล้วมันชิ้นหนึ่งใช่มันเปียกหมดนี่น้าเมื่อเช้านี่เดลยงามลายนี่มันเปียกมันยังไงก็ต้องเลยมื่อหนึ่งอยู่พุทธฮึ่ม พีนึงพุ่นเดโอ้หน้ำเปียกหมดอยู่เพื่อนอเียกโดยโยมันจะเป็นเอาพดทธเาจัง่อยมึงกบวิทย่างผืนนะอืออีช่องเดือนอีช่เดือนจะวิดแล้วน้องใ้ไยนีมื่นอีเจะนึ่งข้าวอีกย่างไปมื่นอีจ้านึ่งข้าวห้าพื้นห้าได้แล้วพอแลวบักกิ่งไม้ชินพื้น

หมอได้ยาเลยยาเลยเอาเอกเขาเบิ่งเลยเอาแล้วมันลำบากมันมีเงินสีใสมันลำบากผมมีเงินสีใสทิงเอาจนตายแล้วค่อตายบอกตายแล้วอดค่อยแสงสีตายเป็นยังอยู่ภายบ่ารายกินน้ำก็บบารายตายแล้วว่าเป็นยังจังกินบาไายมันชีหักมันเหนีนบอกมันเหนีนอยู่ท้องอ๋อมันชีหักเจ้าอีมัวจัก มันบ่เอี๊ยมนะกินน้ำหอมคอยนได้กินน้ำอุ่นกินน้ำหอมในอีกอันนี้คือกันอะไรบ้อลำบากโอ้ยิสุบิดคอยนี่ลำบากเท่เราลำบากบ่เชื่อเจ้าเนี่ยลำบากคนงคนตายมีตอนไหนเจ้าสบายเอาะขอถามมึงมีตอนไหนเจ้าสบายตอนมีชะมายแล้วตอนนี้บตอนขาตอนขาว่ามียูทูบเบอร์เขามาช่วยนี่บ่ สบายแบบนี้เนาะมีผู้รักผู้ใหญ่ใจดีช่วยมานี่สบายเนาะตะกี้ลำบากแห้งบ่ตะกี้ตะกี้นี่ลำบากเจ้าเจ้าเห็นอยู่บ่คลิปเก่าเจ้าสภาพแบบว่าคลิปเก่าเจ้าเจ้าเห็นอยู่บ่าเจ้าอะไรบ้างวะมาเห็นเด้ค่ะม้เห็นเก่าซ้ำแตกต่างกันหลายเลยเนาะขาเงนผัวหันคอยตายไปเฮิงเลยฮะคอยตายไปเฮิงแล้วทังตาผัวขอเดบบ่ได้ไปหา ทำมาว่าาถวเงินน้ำควนี่มันตายได้้ะือเปลาน้อตายเลยบ่ได้เป็นน้องร้อยพระาถุกวันนีบ่ได้เป็นเลยหอยงอมยอมแล้วงอมประมาณนี้ได้พี่น้องในคลิปนี้ประมาณนี้แ้างเทมไาพิพาทประการใดก็ต้องกราบขอโทษขอภัยตลายเนาะยังไงก็อยู่ดีมีแหงบัดจูบุสุขคนสบายดีน้อง้อย สวัสดีพ่อพียงอืมสวัสดีสวัสดีพ่อจอย